สวัสดีครับช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอส พี นะครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีกครับนัดที่เจ็ดของฤดูกาลนะครับ นำผู้ชมทุกท่านไปที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับติดตามชมเกมคู่ระหว่างชลบุรี เอฟ ซี พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับมีผมยุทธชัยจิรพรฉายและ
รัชนิพงศ์วรสลินเป็นผู้บรรยายสองนะครับ
วันนี้ทางฝั่งของชลบุรีก็เปลี่ยนสองตำแหน่งจากเกมล่าสุดนะครับผู้เล่นอย่างสารสนธิสวัสดิ์กับรังสรรค์วิรุณศรีนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริง แล้วก็ถอยเอากฤษดากาแมนนะครับไปยืนเป็นแนวรับ แล้วก็เล่นระบบกองหลังสามคนนะครับ โค้ชเตี้ยก็บอกว่าวันนี้ต้องเน้นนะครับยังไง ในบ้านตัวเองนะครับต้องสามคะแนนเท่านั้น อ้าวลูกนี้ยังไงครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับสองนาทีนิดๆครับเดนิสบูริโลครับประตูที่แปดในฤดูกาลนี้ต้องขอบคุณแพทริกเดโต้ครับเปิดแล้วก็มาติดบล็อกเดนิสเข้าประตูไปเลยครับ
ดูภาพช้าครับ เตะแล้วโอ้โห ไปโดนมูริโลกระโดดบล็อกเต็มๆเลยครับ
บอลเนี่ยเหมือนจะโดนเรียกว่าโดนเท้าแล้วก็ฉลับมาโดนข้อศอกด้วยนะครับเนี่ยครับ บอลโดนข้อศอกซ้ายของเดนิสมูริโลนะครับทำให้ผู้ตัดสินเองก็ต้องเช็ค วี อาร์ ครับจังหวะนี้ อ่าแล้วก็สุพรรณบุรีอาจจะรอดครับ ถ้าดูเสร็จเรียบร้อยครับเช็คจอ วี อาร์ แล้วก็ไม่ให้เป็นประตูนะครับ ก็ มองว่าเป็นจังหวะแฮนด์บอลของเดนิสมูริโลนะครับซึ่งดูจากภาพช้าก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ คันยุคให้ฉัตรมงคลเปิดมาแล้วเดนิสยังไงโดนแซะโลมผู้ตัดสินโอ้โห ตอนเป่านกหวีดนึกว่าจะได้จุดโทษครับ กลายเป็นว่าเนี่ยครับเดนิสไปพุ่งล้มเอาฟาวนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้
วรรณพัฒน์นะครับเอาไปซุ เป็นณัฐพลนะครับ แล้ว ผู้ตัดสินได้เป่าทันทีเลยนะครับ แต่จะว่าไปจังหวะจิ้มของณัฐพลก็ไม่โดนบอลเหมือนกันนะครับ
คราวนี้สุพรรณก็ยังดวงแข็งครับยังรอดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับไม่เป็นลูกจุดโทษนะครับ ทุ่มมาครับ บอลที่เดียโก้ลอเรนซี่ เจอสอง สองอ้าวยังไปต่อได้ครับลอเรนซี่เปิดลูกนี้ยังสกัดทิ้งออกมาก่อนแถวสองคาราบูเอคาราบูเอแล้วก็ซัดลูกนี้ติดบล็อกจังหวะยิงของดานิโลครับ
และดูจังหวะ คาราบูเอเนี่ยจะยิงก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้บอลมาเข้าทางเดเนโลกดติดบล็อกกฤษดาครับ ไม่งั้นเนี่ยได้ลุ้นเหมือนกันครับ
จูเนเอลสตอร์ อ่าครับพยายามจะเล่นเร็วฉัตรมงคลตัดในมาลูกนี้ให้ยินิคันยุค ไหลมาทางขวาแล้วเปิดเร็วเลยครับแต่ว่าลูกนี้บอลโด่งนานไปหน่อยแล้วได้ซัด บอลไปตรงตัวแพทริกเดโต้ครับ ให้มาดานิโลดานิโล เสียนาฏคืนมาครับรัชนาธ รัชนาธเอาแต่เข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ ไม่ตรงกรอบแล้วก็เบาเกินด้วยนะครับ ไอ้คาราบูเอครับ วางข้ามมาลูกนี้ถึงด้วยก็อาแล้วครับซาโตะนพนนท์พลาดซาโตะเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหผ่านไปหมดครับ เสาแรกเนี่ยมีพุ่งเข้าไปชาร์จแต่ก็ไม่ถึงนะครับ
บอลจากไดซุเกะซาโตะเนี่ย แต่หนี นพนนท์มาสวยแล้วนะครับแล้ว เปิดเข้าไปที่เสาแรก
ชันนินนะครับออกมาแล้วมีปะทะกับทางศรีหนาถนะครับ พยายาม เล่นบอลพยายามเข้าหาบอลนะครับทั้งชนินแล้วก็ทางศรีหนาถนะครับ คุณพานุมาตรพันสโมนะครับไม่ให้นะครับเนี่ยครับ คือเพราะว่าชนินเองก็ดูเจตนาก็ ไม่ได้จะไป ตั้งใจทำฟาวล์นะครับคือเจตนาก็แค่ออกมาบังจังหวะนะครับ อาเมดบาเจลี่ปล่อยให้ซาโตะซาโตะหลบสองเลยครับไปแล้วครับซาโตะซาโตะหลบสามซาโตะให้ลูกนี้ศรีหนาถโดนเสียบผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ศรีหนาถนี่โดนผู้เล่นชลบุรีนี่ ลุมโบยเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ไปล้มในกรอบเขตโทษครับไปบ่นกับผู้ตัดสินแล้วแล้วผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมนะครับ อืมเช็คอีกแล้วโอ้โห
อืมครับ
ดู วี อาร์ ครั้งที่สี่ครับเกมครึ่งแรกที่ชลบุรีสเตเดียมครับแต่ถ้าจะฟาวก็จังหวะของนพนนท์เนี่ยแหละครับที่เข้ามาแล้วเนี่ยครับดูที่ขาขวานพนนท์นะครับไปขวางไว้อยู่นิดนึงนะครับแล้วก็จังหวะมีตัวกระแทกกันด้วยครับก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับการเข้าบอลจังหวะนี้ของนพนนท์คัชพลายุก ให้เป็นลูกจุดโทษกับทางสุพรรณบุรีครับโอ้โหทีมเยือนครับมาได้จุดโทษในช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับ ผู้สีได้สัญญาแล้วนะครับ รัชนาถซัดลูกนี้โอ้โห กดเต็มข้อเลยครับบอลข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห
แต่ดูภาพช้าอีกครั้งครับรัชนาถ โอ้โห กดเต็มข้อครับจะยิงตรงกลางอัดเข้าไปแรงๆครับแต่ว่าบอลมันข้ามคานไปเยอะเลยครับ
โอ้ลูกนี้นี่กะเอาแบบว่า ถ้าตรงกรอบก็ไม่ต้องเซฟกันนะครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบสี่สิบห้านาทีแรกไปเลยครับ เปลี่ยนลงมาก็ตามตำแหน่ง เป็นซ้ายของเดนิสครับซัดลูกนี้ ไปเข้าซองแพทริกเดโต้ครับก็ยืนดักไว้อยู่แล้วนะครับ
ลูกเนี่ยมันแรงไม่พอครับเนี่ยครับน้ำหนักมันหายไปครับ
เดนิสเดนิสโอ้โหหลบมาสองอาแล้วครับมาหลบลอเรนซี่กับหลบอาเมดมานะครับเดนิสให้แล้วพานุพงศ์เปิดลูกนี้ อย่างสกิดทิ้งออกมาได้ครับ ให้ยูบยองซูครับ มีคันยุกมีเดนิสยูบยองซูมาเองแล้วยังไงครับหักมาลูกนี้แล้วเข้าซ้ายจริงโอ้โหเท้าเซฟครับแพทริกเดโต้ก็ทำดีทุกอย่างแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าความยอดเยี่ยมของแพทริกเดโต้ครับ
โดนอัดครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ลุยมาอีกทีเนี่ยนี่ครับ โอ้โหหลงไปแล้วนิดนึงด้วยนะครับแต่เท้ายังไวครับเดโต้ ช่วยทีมไม่เสียประตูครับ
รัชนาธดึงแล้วให้กับดานิโลดานิโลยังไถไปต่อได้ ดานิโลครับ ดานิโลโอ้โหใจคอแพ้เอ้ายังได้อยู่ดานิโลสุดท้ายจิ้มลูกนี้โอ้โดนบล็อกนิดนึงแล้วก็เตะทิ้งออกมาก่อนครับเอลสตอร์ เดโตเปิดมาลูกนี้ดานิโลเช็ดดีด้วยครับบอลถึงศรีหนาถศรีหนาถตัดเข้ามาศรีหนาถยังไปต่อได้ไหลลอเรซี่ได้ยิงโอ้บอลปลิ้นครับ ลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะวางเท้าซัดของเดียโก้ลอเรนซี่ ให้สหรัฐต่อมาถึงวรชิตครับ เกมครึ่งหลังนี้แลกกันเลยครับเอาไหลมาลูกนี้หลุดเลยครับถึงบอลก่อนด้วยจิ้มไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จังหวะของพานุพลพลซาครับ
นี่ครับเปิดมาแล้วหลุดเลยครับตรงนั้นแล้ว โอ้โหต้องรีบยิงครับ แล้ว control บอลไม่ได้ครับบอล ออกไปเลยครับ
เปิดลูกนี้ได้โขกอ้าวแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะของเรนาโตเคลิสและบอลสุดท้ายน่าจะไปโดนผู้เล่นชลบุรีเองด้วยนะครับ
โอ้โหไปสกัด บอลออกจากเส้นหรือเปล่าครับยูบยองซู นั่นแหละครับโอ้โห
อื ม
พยายามจะหลบแล้วนะครับโอ้โห
โอ้เดโต้นี่ขอบใจเลยครับ <laughs> เปิดมาลูกนี้ยูบยองซู ยูบยองซูหนึ่งสองกับเดนิสเอาละครับลูกมาทางขวาแล้วก็เปิดเป้า เปิดลูกนี้เบาเลยครับแล้วก็โดนสุวรรณพัฒน์เคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ
โอ้โหไม่ยิงเองครับยูบยองซูครับชิง
แต่วันนี้ก็จังหวะสุดท้ายครับยังไม่เฉียบคมอ้าวทิ้งมาลูกนี้มงคืนแล้วขายุกจิ้งบอลฉลับโอ้โหแล้วไปฉลับพวกเดียวกันครับฉลับยูบยองซูที่นอนอยู่นะครับ
โอ้โหอีกแล้วครับยูบยองซู แหมตอนนี้อะไรก็ไม่เป็นใจครับดูครับ นี่หมงตั้งมาสวยมากแล้วนะครับ แล้วคันยุกเลือกยิงเลยครับแล้วก็นั่นแหละครับโอ้โหไปโดนเขาที่นอนอยู่ครับโอ้โห
โอ้โห แต่ลูกนี้
เดี๋ยวดูทิศทางนิดนึงครับ
โอ้โห มีลุ้นเข้าด้วยนะครับเนี่ย วรชิตวรชิตเปิดมาลูกนี้ได้โขกข้ามคานไปอีกครับจังหวะมงของกิติคานยุค ฉัตรมงคลหยอดมาโอ้ยเดนิส โดนสุวรรณพัฒน์แต่ตอดมานะครับ ส่วนข้างสนามชลบุรีก็กำลังจะมีเปลี่ยนตัวเพิ่มนะครับ แต่จังหวะนี้สุวรรณพัฒน์โดนใบเหลืองไปก่อนครับกฤษดาให้คานยุคที่ขอบอลนะครับ คานยุคเข้าซ้ายเรายิงไกลลูกนี้เดโต้ก็ยังหนึบครับ เกิกฤทธิ์เปิดลูกนี้ติดนิดนึงครับแต่บอลก็ยังมาถึงเดนิสเดนิสอ่าแล้วครับยกหนีโอ้สุวรรณพัฒน์ต้องระวังครับ
อืม
ตัวเองก็โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็แบบนี้เหลืองสองเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ฟาวไม่แรงครับแต่ว่าไปทำลายจังหวะของเดนิสนะครับโดนเหลืองสองเป็นใบแดงไล่ออกครับสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว
มันเป็นการตัดจังหวะของเดนิสครับ คว้าไว้นิดนึงครับ จริงๆก็มีคาราบูเอเนี่ยมาสอด รอเดี๋ยวตัดลูกอยู่แล้วครับแต่ว่าแม่ไปรีบตัดสินใจดึงครับเรียบร้อยเลยครับ
นี่ก็เป็นนาทีทองเป็นช่วงโอกาสดีนะครับกฤษดา ทิ้งยาวมาลูกนี้ทางซ้าย บอลที่เกิกฤทธิ์ครับ เกิกฤทธิ์เปิดไปเสาสองเดโตเอาปัดนิดนึงแล้วหลุดนิดนึงแล้วยังไงสุดท้าย โอ้สกัดตรงเส้นประตูณัฐพลมาลาพันธ์ครับ
โอ้โหไม่ได้ครับชลบุรี
อู้ ดูภาพช้าครับ
บอลจาก
จังหวะเซฟของณัฐพลอู้เดโตพลาดเองด้วยนะครับเนี่ย
ยังไม่ข้ามเส้นนะครับ
แต่มุมครับคานยุกเปิดมาเสาสองได้โขกเรียบร้อยเลยครับคราวนี้ เลนาโตเคลิสครับมงประตูขึ้นนำนาทีแปดสิบสามครับชลบุรีออกนำสุพรรณบุรี หนึ่งศูนย์ ครับ ลูกนี้ดูการประกบตัวบอลมัน เลยอาเมดบาเทลี่นะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยโอ้โหดูครับ มีผู้เล่นสุพรรณเนี่ยบีบเข้ามาสองคนแต่ว่าไม่มีใครขึ้นสู้เคลิสได้เลยนะครับ รูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วครับวรชิตครับ ให้ยูบยองซู พานุพงศ์ พานุพงศ์ลองยิงเลยครับเดโต ยังเหนียวครับเดียโก้ลอเรนซี่ เปิดไปแล้วก็ลึกเข้ามือชนินแซ่เอี่ยครับกฤษดาไม่ยิงครับกฤษดาม้วนแล้วก็ออกซ้ายมาให้เกิกฤทธิ์ เกิกฤทธิ์ไปที่กิติคานยุก คานยุกเปิดไปเสาสองได้โขกบอลไม่ตรงกรอบครับยูบยองซูในฤดูกาลนี้ครับทางด้านสุพรรณบุรี เอลสตอร์เปิดยาอ้าวแล้วครับได้หลุดเลยครับเดนิสครับมีลุ้นลูกสองเดนิสหักมาเดนิสยิงลูกนี้ติดณัฐพลนิดนึงครับ ณัฐพลก็ไม่ยอมครับ หมดแล้วด้วยครับดูจังหวะหักจังหวะ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับเกมที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับ ชลบุรี เอฟ ซี ครับเก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับเฉือนชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ได้ประตูชัยจากลูกโขกของเรโตเคลิชครับนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับวันนี้นะครับ ทำให้เจ้าถิ่นครับชลบุรี เอฟ ซี เก็บสามคะแนนครับ